ก็สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา เปิดบล็อกรูปไข่นะครับพามาเปิดบล็อกรูปไข่ เดี๋ยวเราจะมา เราดูวิธีการเปิดบล็อกรูปไข่กันนะครับ ว่า จะจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ในเทคนิคของผมผมก็จะมีอุปกรณ์ ส่วนตัวนะครับ แต่ว่ามันมีขายนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า จะต้องไปซื้อที่ไหนนะครับ <coughs> นี่ครับ โดยปกติแล้วเราก็จะตัดแผ่นอะคริลิกมาระยะประมาณนี้นะครับ เผื่อ หัวท้ายกลางบนล่างนี่นะครับ เผื่อระยะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเปิดบล็อกมันต้องมี ระยะขอบข้างๆด้วยนะครับ ก็พยายามขีดเส้นนะครับ ให้ชิด ให้ชิดกับตัวพระนะครับ โดยรอบนะครับ เนี่ยครับ ขีดประมาณนี้นะครับ แต่แต่แต่เน้นนะครับว่าถ้าเป็นพระลูกค้าเนี่ย ให้หาอะไรลองลองครับ อย่าจับหน้าพระโดยตรง ส่วนพระองค์นี้เป็นพระของผมเองนะครับ ที่ผมนำมา <coughs> ทดลองนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะได้รูปทรงของของเหรียญนะครับ ส่วน ต่อจากนี้นะครับ มันจะมีวิธีนะครับ วิธีการเปิด ที่ ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนทำหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมผมทำวิธีนี้นะครับ ใช้วิธีนี้นะครับ อาจจะมีอุปกรณ์เสริมบ้างนะครับ ก็ผมจะมีไม้บรรทัดอยู่อันหนึ่งนะครับ ซึ่งไม้บรรทัดอันเนี้ยผม เห็น ตามร้านเครื่องเขียนก็มีขายนะครับ ไม้บรรทัดแบบนี้นะ ผมเคยเห็นนะครับ นะครับ ก็ขีดนะครับ ขีด ขีดให้มันเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ของเหรียญนะครับ อย่างนี้นะครับ ขีดเป็นแบบนี้เพื่อเป็น guideline นะครับ เนี่ยครับ เพื่อเป็น guideline ว่าเราจะต้องทำจั่วให้มันอยู่ประมาณไหนนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วผมก็ใช้ส่วนโค้งนะครับ ของไม้บรรทัดอันนี้ครับ มันจะมีส่วนโค้งอยู่อันนึงครับ ที่ผมใช้บ่อยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อหรือว่าเป็นเหรียญรูปไข่เนี่ย ผมจะใช้ส่วนโค้งตัวนี้นะครับ เพื่อทำบล็อกนะครับ เพื่อทำบล็อกทำจั่วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือระยะ ระยะของเหรียญนะครับ ระยะที่เราขีดเส้นไว้นะครับ นี่ครับ ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มจากหัวเหรียญนะครับ ก็ขีดลงมานะครับ ขีดลงมาแบบนี้นะครับ ให้มัน ให้มันอยู่ในข้างหนึ่งนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ก็กันพลาดนะครับ แล้วผมก็จะเอาปากกาเมจิก มาแต้มไว้ว่าจุดนี้คือ จุด จุดเริ่มต้นนะครับ <coughs> ก็จะพลิก พลิกไม้บรรทัดกลับมาครับ แล้วก็มาขีดอีกข้างหนึ่ง แค่นั้นเองนะครับ นี่คือนี่คือการพลาดนะครับจุดจุดที่ mark ไว้เมื่อกี้นี่ก็คือการพลาดว่าเอ้ยตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ก็ mark ไว้เลยนะครับ เนี่ยครับ ผมจะขีดไม่สุดนะครับผมจะขีดแค่ประมาณเกือบครึ่งเหรียญนะครับเพราะว่ามันมันส่วนโค้งมันได้แค่นี้นะครับมันก็จะเป็นออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งผมว่าผมมองว่ามันมันง่ายกว่าการที่เราจะ ลองไฮไลท์เองด้วยมือนะครับเพราะเพราะเพราะอย่างนี้มันน่าจะออกมาดูดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญรูปไข่นะครับ นะครับ แล้วเราก็จะมาตัดนะครับ การเปิดบล็อกนี่ ตัดด้านนอกเส้นนะครับ ต่างจากการทำแกนนะครับ การทำแกนต้องตัดด้านในเส้นนะครับ ส่วนการเปิดบล็อกตัดด้านนอกเส้นนะครับส่วนตัวผมผมจะตัดแล้วเผื่อเส้นเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นแกนหรือว่าบล็อกนะครับ บล็อกนี่ผมจะเผื่อเส้นประมาณมิลหนึ่งนะครับ ใกล้เส้นนี่ประมาณมิลหนึ่ง ต่างกันนะครับระหว่างบล็อก บล็อก กับแกนกลางก็กลับกันครับ บล็อก จะอยู่ด้านนอก เส้นส่วนแกนกลางจะอยู่ในเส้นนะครับวิธีการตัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมจะตัด ต้อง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 ออกตัวว่าผมใช้เลื่อยเป็นสัก ก็ก็เป็นพอประมาณหนึ่งนะครับการตัดก็ก็ก็น่าจะได้พอประมาณหนึ่งส่วนพี่น้องมือใหม่เนี่ยผมเข้าใจว่ามันค่อนข้างที่จะยากนะครับการตัดนะครับการตัดการเดินน้ำยานี่มันค่อนข้างที่จะยากโดยเฉพาะการตัดนะครับ ถ้าตัดออกมาไม่สวย แต่งไม่สวยแล้วไปกดบล็อกมันก็เป็นผลสืบเนื่องนะครับของการเดินน้ำยาไม่สวยอันนั้นอันนั้นเข้าใจนะครับแต่ว่าเราต้องพยายามนะครับพี่น้องครับ โดยส่วนตัวผมผมก็ตัดได้สัก สักประมาณหนึ่งนะครับก็ก็ก็พูดอย่างนี้แล้วกัน ก็ถือว่า แชร์ประสบการณ์นะครับ ส่วนตัวนะครับ ก็ผมจะตัดไล่เส้นนะครับไล่เส้นไม่กินเส้นนะครับ ด้านนอกของเส้นนะครับ ถ้าถ้ามองแบบนี้กล้องมันอยู่สูงมันก็เลยดูเหมือนว่าผมตัดตรงเส้นนะครับแต่จริงๆผมแบบนอกเส้นนะครับ ตัดไล่เส้นไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณมิลหนึ่งนะครับ จนรอบจนรอบจนรอบรูปนะครับ ที่เราขีดไว้นะครับ เนี่ยครับตัดไปเรื่อยๆต้องต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องใจเย็นๆช้าๆนะครับไม่ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าใครอยากจะตัดได้ดีๆนะครับถ้ารีบมันจะมันจะเป๋นะครับถ้าถ้าเรายังไม่นิ่งพอให้ค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึงเรื่อยช้าๆนะครับ ช้าๆคือแบบเนิบๆเลยนะ อันนั้นอ่ะจะทำให้เราตัดออกมาตรง นะครับถ้าถ้าเรายังยังไม่เก่งนะครับในการเลื่อยนะ ก็ต้องว่าว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครเก่งแล้วก็ ก็โอเคครับก็ก็ก็ตัดประมาณนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้แต่งไม่เยอะนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากมากนะครับเวลาเรา ทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแต่งนะครับอันนี้คือตัดประมาณนี้แล้วก็เราก็ต้องมาแต่งรายละเอียดเก็บรายละเอียดให้มันนะครับ เนี่ยครับผมจะตัดไล่เส้นด้านนอกนะครับจะจะเห็นได้ว่าผมเหลือเส้นไว้นะครับ ประมาณเนี่ยครับประมาณมิลนึงโดยประมาณนะครับรอบๆนะครับรอบๆเนี่ยครับ เนี่ยครับ ส่วนข้างบนนั้นผมจะ ไม่ได้เผื่อนะครับเพราะว่าเราตีวงโค้งโค้งเผื่อเผื่อเหรียญอยู่แล้วนะครับถ้าเราไปเผื่อขึ้นไปอีกมันก็จะเป็นสูงๆแล้วมันก็จะเป็นแหลมๆนะครับ ก็ให้ตัดชิดเส้นเลยนะครับเพราะว่า มันเราเราเผื่อหัวเหรียญไปแล้วนะครับก็ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาเก็บรายละเอียดอีกอีกทีนึงนะครับ ในส่วนที่เราเลื่อยไปนะครับ ส่วนบล็อกตัวตัวเมียนะครับนี่นี่นี่คือบล็อกตัวเมียนะครับ เราก็จะต้องมาไล่เก็บ ไล่เก็บรายละเอียดส่วนที่เลื่อยมันยังไม่ ไม่คมพอนะครับก็มาใช้ตะไบแต่ง นิดๆหน่อยๆนะครับถ้าใครเลื่อยได้แบบนี้แล้วนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมา ตะไบแต่งเก็บรายละเอียดกัน แนะนำว่าถ้าใครเลื่อยได้แบบนี้แล้วให้ใช้ตะไบละเอียดนะครับตะไบละเอียดค่อยๆลูบไล้ไล้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราใช้ตะไบหยาบนี่บางทีมันกินเยอะนะครับ เนี่ยครับ ก็ค่อยๆนะครับค่อยๆค่อยๆแต่งให้มัน เข้ามาใกล้เส้นนะครับ ผมผมผมจะแต่งแค่ให้มันใกล้เส้นนะครับผมก็จะไม่ไม่แต่งให้มันกินเส้นนะครับให้มันผมจะแต่งให้มันเหลือเส้นไว้นะครับ เพราะว่าเราแต่งตรงนี้เสร็จปุ๊บ ให้มันได้รูปทรงแล้วเราก็ต้องไปรูป กับบล็อกตัวเมียอีกนะครับเราต้องไปรูปรูปรูปเหลี่ยมของบล็อกตัวเมียอีกซึ่งถ้า ถ้าเราแต่งทั้งคู่เนี่ยความกว้างหรือว่าช่องว่างเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราแต่งแล้วก็วัดแต่งแล้วก็วัดไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งผมจะทำแบบนี้นะครับนี่ครับผมก็แต่งวัดแล้วก็แต่งวัดไปเรื่อยๆนะครับ จนจนมันได้ระยะที่เราต้องการนะครับซึ่งผมจะไม่รีบนะครับถึงผมทำมา หลายครั้ง หรือบ่อยแต่ผมก็ถ้าเปิดบล็อกผมก็จะไม่รีบนะครับผมก็จะทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับแต่งแล้วก็วัดแต่งแล้วก็วัดนี่นะครับ เพราะว่าถ้าเราแต่งแล้ว เราไม่ได้วัดแล้วมันมันจะบางทีมัน มันกินเกินนะครับมันก็มันก็จะไม่สวยนะครับ เนี่ยครับ แต่งตัวผู้แล้วเราก็ต้องมาไล่เก็บรายละเอียดของตัวเมียนะครับซึ่ง ซึ่งถ้าทำแบบนี้มันจะมีช่องว่างเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ แต่งให้มันกินเส้นนะครับ ก็จะแต่งให้มันได้ระยะนะครับ แล้วก็วัดดูเรื่อยๆนะครับ นี่คือ step ที่ผมทำอยู่ปัจจุบันนะครับ เนี่ยครับ แล้วหลังจากนี้เราก็ต้องมาเอากระดาษทรายลูบอีกทีลบเพื่อลบรอยตะไบนะครับ ซึ่งซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันจะต้อง แคบลง แคบลงหมายถึงตัวแกนตัวผู้มันก็จะต้องเล็กลง แล้วมันก็จะเกิดช่องว่างนะครับ ช่องว่างที่มากขึ้นนะครับ นี่คือนี่คือสิ่งที่ทำอยู่นะครับ แล้วก็สิ่งที่เป็นจริงด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่างั้นเนี่ยครับ ผมจะพยายามลบรอยตะไบนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราวัดมันก็จะได้ช่องว่างระยะหนึ่งแล้วนะครับ ถ้ายิ่งถ้าเราใช้เนี่ยครับกระดาษทรายลบเนี่ย มันก็ยิ่งจะเกิดช่องว่างที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะแต่ง ไม่ให้กินเส้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเราแต่งแล้วไปวัดไปแต่งไปวัดไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ นี่นี่นี่ขนาดว่าผมทำบ่อยผมผมต้องทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ต้องบอกว่าพี่น้องทุกคนนะครับ ผมต้องทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับเพราะผม ก็กลัวพลาดนะครับ ผมขี้เกียจทำ หลายๆครั้งนะครับ เปลืองเปลืองอุปกรณ์นะครับ เปลืองแผ่นนะครับ เสียเวลาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาแบบ เอาละเอียดเลยดีกว่า เอาทีเดียวให้ได้ให้จบนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมันก็จะเนียนนะครับ รอยตะไบมันก็จะหายไปเสร็จปุ๊บ ผมก็ต้องเอาไป ปัดเงานะครับ ปัดเงาเพื่อลบรอยกระดาษทรายอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นมันก็หมายความว่า มันยิ่งจะทำให้มีช่องว่างเกิดขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ เนี่ยครับ นี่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 คือ นี่คือเบื้องต้นนะครับ แต่จริงๆแล้วต้องเอาไป ปัดเงาปัดขอบนะครับ เพื่อให้ลบรอยทุกอย่างนะครับ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นมันเวลาเรากดมันจะเกิดเป็นเสี้ยนเป็นรอยเส้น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 นะครับ ตรงตรงขอบกระจกนะ มันจะไม่สวยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนกล้องกล้องมันอยู่สูงนะครับมันก็ จะดูเหมือนแคบนะครับ จริงๆมันได้นะครับ ซึ่งผมก็จะมาลองกดนะครับ ลองกดกระจกนะครับ อันนี้ผมผมปัดเงามาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ลองกดกระจกมันก็จะลงแบบง่ายๆนะครับ ถ้าถ้าถ้าระยะรัศมีขอบมันได้นะครับ มันก็จะลงแบบง่ายๆ แล้วก็กดไปนะครับ พยายามใช้นิ้วนะครับ ไล่ไล่นะครับ ไล่ไล่บล็อกนะครับ ไล่ให้มันแนบสนิทนะครับ เพื่อที่จะให้มันแบบไม่ไม่ไม่โก่งนะครับ ถ้ามันโก่งมันจะเดินน้ำยาลำบากมากนะครับ แต่ถ้ามันแนบสนิท ต้องบอกว่า มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ถ้ากระจก แบนราบนะครับ แล้วบล็อกก็อยู่ในแนวตรง ผมรับรองได้เลยว่าการเดินน้ำยาง่ายมากนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ นี่คือการ เว้นช่องไฟ แล้วช่องไฟรัศมีของช่องไฟมันได้เสร็จปุ๊บเวลากดมันก็จะได้แบบนี้นะครับมันก็จะได้แบบเรียบๆแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ พยายามให้กดกดให้มันได้แบบนี้นะครับพี่น้องทุกคนครับเพราะว่า ถ้าการทำแบบนี้ได้เนี่ยถือว่า ผ่านฉลุยครับการเดินน้ำยามันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะแตะมากแตะน้อยแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเดินล้นเข้าพระนั่นก็คือเราแตะมากเกินไปนะครับส่วนถ้าเราทำได้แบบนี้เนี่ย ผมรับรองได้ว่า ท่านจะทำงานง่ายมากๆนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกคนนะครับว่าใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับในการทำนะครับทุกขั้นตอนนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแค่การทำบล็อกนะครับเป็นทุกขั้นตอนนะครับ พยายามเก็บรายละเอียดให้ให้ดีนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับถ้าเราอยู่ในช่วงการฝึกนี้ยิ่งยิ่งยิ่งอย่ารีบเลยนะครับ อย่ารีบนะครับต้องใจเย็นๆแล้วค่อยๆ ค่อยๆทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับถ้าเราไปฝืนเนี่ยเราจะเราจะท้อก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ก็ก็ดูไว้ครับดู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 ไว้ก็ได้ครับ อันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เพราะว่า ผมเคยทำมานะครับเคยทำแบบมั่วๆมานะครับมันก็ไม่ได้อย่างว่านะครับ พอผมมาทำในสิ่งที่มันถูกต้องมันก็มันก็ง่ายครับต้องบอกว่ามันง่ายนะครับ แรกๆยากครับโคตรยากนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นนะ แต่ตอนนี้ถือว่าง่ายมากนะครับง่ายนะครับ สำหรับเลี่ยมใสธรรมดานะครับ ตอนนี้คือยากตอนแต่งนะครับเพราะว่า ใช้เวลาแต่งนานนะครับก็เวลาเรากดนะครับ พยายามใช้นิ้วนะครับไล่ไล่นะครับไล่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 บนแผ่นอะคริลิกนะครับ เพื่อให้แผ่นมันแบนราบนะครับ <coughs> เพราะว่า รูช่องไฟเรามันได้อยู่แล้วถ้าเราต้องช่วยมันนะครับช่วยช่วยกดให้มันแนบสนิทนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่คือบล็อกบล็อกกระจกหลังนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับทั้งหน้าและก็หลังนะครับถ้าถ้าทำได้แบบนี้นะครับผมบอกเลยว่า ทุกคนไม่ต้องกลัวการเดินน้ำยานะครับการเดินน้ำยาอยู่ที่สเต็ปนิ้วเราอย่างเดียวว่า เราจะแตะมากแตะน้อยเท่านั้นเองนะครับจริงๆนะครับ พี่น้องทุกคนว่าทำไมเดินน้ำยาแล้วมันล้นเข้าพระแล้วทำไมมันไม่เต็มสาเหตุเพราะว่าบล็อกของเรามันโก่งนะครับ บล็อกหรือกระจกโก่งนะครับเพราะฉะนั้นมันเกิดช่องว่างเยอะ มันก็จะทำให้เป็นแบบนั้นนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ติดตามกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ